สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนพับไดโนเสาร์กันค่ะ น้องๆสามารถตัดกระดาษจากหนังสือ Brainy เล่มเดือนพฤษภา59มาพับกันได้เลยนะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ พับครึ่งค่ะ จากขวาไปซ้าย แล้วกางออกค่ะ จากนั้นก็พับมุมด้านล่าง เข้าหากันค่ะ ให้ตรงกับรอยที่พับไว้ในตอนแรกนะคะ พับมุมด้านบนค่ะ เข้าหากันเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พับด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็พับทั้งสองอันลงมาค่ะ อันนี้ถ้าน้องๆไม่รู้ว่าพับขนาดไหนก็พลิกดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ให้เท่ากับขนาดของขาค่ะ ทั้งสองข้าง ได้แบบนี้แล้วก็พับอันบนสุดค่ะ ขึ้นไป ก็พับครึ่งอีกรอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ พับหัวค่ะ มุมของหัวเข้าด้านใน แล้วก็พับปาก ขึ้น ไปด้านบนเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าน้องๆอยากได้หางแบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ กางตัวออกมา แล้วก็พับหางทบไปมาค่ะ สลับกัน3ชั้นค่ะ แล้วก็พับครึ่งกลับมาเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไดโนเสาร์